รู้อะไรไหมว่าทำไมคนน่ะเอากล้วยไปปลูกถึงโทรมกัน เนี่ยเป็นปัญหาใหญ่นะ คุณอย่านึกนะว่าเอ่อของกล้วยกล้วยเอาไปปลูกใครๆก็ปลูกได้กล้วยกล้วยนะแต่ถ้าคุณไม่มีเคล็ดลับเทคนิคปลูกของง่ายๆยังไงก็ตายหมดได้นะคะ คุณจะต้องรู้เคล็ดลับเทคนิคสำคัญเลยนะ ที่จะให้ปัญญาคุณนะคะ อย่างอันเนี้ยคุณดูนะ อันเนี้ยคุณครูกำลังอันนี้เป็นกล้วยเล็บมือนางนะคะครูกำลังจะไปส่งนะแล้วเนี่ยครูส่งเขารากเก่าแบบเนี้ยจริงๆแล้วต้องตัดนะนะ แต่ด้วยความรู้ครูรู้ไงว่าไอ้รากเก่าแบบเนี้ยนะมันไม่ได้ใช้หรอกค่ะ เดี๋ยวพอคุณเอาไปลงหลุมใช่ไหมมันจะเน่าเนี่ยเนี่ยรากพวกนี้ที่คุณเห็นดีๆเนี่ยมันจะเน่าหมด พอเน่าหมดต้นก็โทรมไงนะแต่ไม่ตายค่ะ เพราะว่ากล้วยมันอยู่ด้วยเง่า ทีนี้มันจะโทรมต้นจะโทรมไม่ทำไงทำไงไม่ให้ต้นโทรมต้องติดรากเก่าไว้ให้เขาด้วยสำคัญนะเคล็ดลับนะ ต้องติดรากเก่า เพราะถ้ามีรากเก่าเนี่ยมันจะช่วยพยุงน้ำตรงเนี้ยน้ำที่ลำต้นแล้วก็ยอดตรงเนี้ยค่ะเนี่ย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 มันช่วยพยุงให้มันไม่โทรมนี่แหละเคล็ดลับคุณจำไว้เลยนะคะ รากเก่าไม่ใช้ก็จริง แต่ต้องมีติดไป เพราะกว่ารากใหม่มันจะออกอะค่ะระหว่างอันนี้มันเน่าแล้วรากใหม่จะออกต้นน่ะมันจะโทรมแล้ว ดังนั้นถ้าคุณมีรากเก่าแบบนี้ติดไป มันช่วยพยุงระหว่างรากใหม่ออก ให้ต้นเนี่ยมีน้ำเลี้ยง พอมีน้ำเลี้ยงเสร็จยอดเสร็จมันจะไม่โทรมอุ้ยเคล็ดลับแบบนี้ไม่มีใครมาให้คุณนะ เพราะฉะนั้นจำไว้นะคะ อะไรก็ตามเป็นเรื่องง่ายๆนะ อย่ามองข้าม มันจะมีเคล็ดลับเทคนิคเสมอค่ะ เกษตรมนตรีฝากเอาไว้คุณเอาไปใช้นะคะ
When will I know that I really can go to the well once more time to decide on? When it's killing me, when will I really see all that I need to look inside? Come to believe that I better not leave before I get my chance to ride.